ตั้งอยู่ทางออก เครื่องพ่นยา ริปเปอร์ ผานขุดมันมีทุกรุ่นนะครับ วันนี้สองหางครับ มากับเสี่ยเราครับ ตอนเย็นๆ ครับ อากาศเย็นๆ แดดร่มลมตกครับ วันนี้สองหางครับ อันนี้ออกนำกันนะครับ ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 นะครับ ของหนองแกนะครับ หนองแก ครับ แต่ว่าเขาก็ลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับ มันหม่องลงมันบ่ <laughs> สะดวกปานใดนะครับ พื้นที่มันแคบครับ ก็มีทุกอย่างนะครับ สินค้าของเขานะครับ ที่ศรีบุญเรืองโรงกลึงนะครับ มีทั้งหางเสียบ หางทอย เครื่องพ่นยานะครับ ริปเปอร์ หางปลูกอ้อยครับ หรือใบตัดใบอ้อยก็มีนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่ร้านศรีบุญเรืองโรงกลึงนะครับ ทางออกบ้านศรีบุญเรืองภูเวียงนะครับ เส้นสิไปขอนแก่นเฮานะครับ ตั้งอยู่ติดถนนเลยนะครับ ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 นะครับ หนองแก